อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นธาตุกัมมันตรังสีนั่นเองนะคะ ดูนะคะกลุ่มธาตุที่อยู่ในตารางธาตุเนี่ยเราจะจัดออกมาเป็นสี่กลุ่มนะคะ กลุ่ม S ก็คือกลุ่มที่มีคุณสมบัติเป็นโลหะแล้วก็ประกอบด้วยธาตุหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่สองเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตารางธาตุด้วยนะคะ ส่วนกลุ่ม กลุ่มที่ ถ้าจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วไปตกในชั้น P เราก็จะจัดธาตุนั้นอยู่ในกลุ่ม P ซึ่งเป็นธาตุหมู่ที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในตารางธาตุนั่นเองส่วนใหญ่พวกนี้จะมีคุณสมบัติเป็นอะโลหะนะคะแต่ก็จะมีที่อยู่ในกลุ่ม P เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นธาตุกึ่งโลหะด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นกลุ่ม D กลุ่มนี้แหละค่ะที่เราเรียกว่าธาตุ transition กลุ่มนี้จะอยู่ระหว่างธาตุหมู่ที่สองและหมู่ที่สามในตารางธาตุซึ่งกลุ่มนี้ จะมีคุณสมบัติเป็นโลหะด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนกลุ่ม F นี้จะเป็นกลุ่ม transition ชั้นในนั่นเองนะคะซึ่ง มักจะเป็นธาตุกัมมันตรังสีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตารางธาตุ ของจริงนะคะว่า ประกอบด้วยธาตุอะไรบ้างนะคะ เราคงจะสัมผัสกับตารางธาตุทั่วไปนะคะ ถ้าสังเกตในตารางธาตุกลุ่ม S ซึ่งเราบอกว่าเป็นกลุ่มที่มีคุณสมบัติเป็นโลหะนะคะก็จะมี ธาตุหมู่ที่หนึ่งนะคะ อยู่ในแนวดิ่งช่องที่หนึ่งเลย หมู่ที่สองเห็นไหมคะ กลุ่มนี้ทั้งหมดจะเป็นมีคุณสมบัติเป็นโลหะนะคะกลุ่ม S คือหมู่หนึ่งและหมู่สองในตารางธาตุ ส่วนกลุ่ม P ก็จะประกอบด้วยธาตุในหมู่ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รวมถึงหมู่ที่แปดด้วยนะคะส่วนกลุ่ม D ก็คือกลุ่มธาตุที่เป็น กลุ่มธาตุ transition จะอยู่ระหว่างธาตุหมู่สองและหมู่สาม ส่วนกลุ่ม F ก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่ม transition ชั้นใน ซึ่งจะเป็นธาตุที่ เป็นกัมมันตรังสีนั่นเองนะคะ ตรงนี้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตารางธาตุตัวนี้ เราควรที่จะไปบรรจุไว้ ในถัดจาก ธาตุ แอล เอ นะคะแต่เนื่องจากว่าถ้าเราบรรจุไปเนี่ยตารางธาตุมันก็จะยาวกว้างขึ้นเขาก็เลยแยกออกมานะคะอันนี้ก็คือทั่วไปแล้วถ้าเราสังเกตเราจะพบว่า โลหะที่เรารู้จักส่วนใหญ่ มักจะเป็นธาตุ transition มากเลยนะคะอ่าอย่างเช่นว่าแมงกานีสนะคะเหล็กนิกเกิล copper ทองแดงสังกะสีพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม transition หมดเลยนะคะ ธาตุที่อยู่ในตารางธาตุ ซึ่งปัจจุบันเราพบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าธาตุนี่นะคะ เราจะแบ่งออกมาเป็นสมบัติของธาตุเนี่ยสามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นโลหะมีคุณสมบัติเป็นโลหะประเภทที่สองก็คือเป็นอะโลหะ และประเภทที่สามจะมีคุณสมบัติก้ำกึ่งระหว่างโลหะและอะโลหะ เราเรียกว่าธาตุกึ่งโลหะนั่นเองนะคะ ธาตุโลหะมีคุณสมบัติอย่างไร นะ คุณสมบัติที่เรารู้จักกันดีก็คือเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดี นำความร้อนที่ดีด้วยนะคะ อย่างเช่นธาตุ ทองแดงทุกคนรู้จักนะคะ ปลอด นะคะ แมกนีเซียม เนี่ยธาตุเหล่านี้ ส่วนใหญ่ถ้าลงท้ายชื่อมักจะลงด้วยเอี้ยมเอี้ยมเสมอนะคะ คุณสมบัติอีกอันหนึ่งก็คือมีความแข็ง มีความเหนียวความเหนียวก็คือสามารถขึ้นรูปได้ตีเป็นเส้นได้ตีเป็นแผ่นก็ได้ดีโดยที่ไม่ขาดนะคะ จุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง เป็นผลึกส่วนใหญ่จะเป็นผลึกมีความหนาแน่นสูง มีความเป็นมันวาวเคาะแล้วมีเสียงดังกังวาน ส่วนใหญ่จะเป็นของแข็ง โลหะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของแข็งหมดเลยยกเว้นปลอดซึ่งในอุณหภูมิห้องปลอดจะมีคุณสมบัติเป็นของเหลวนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะจะเป็นธาตุโซเดียม เอ็น เอ มีสัญลักษณ์ว่า เอ็น เอ ธาตุโซเดียมตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากโลหะตัวอื่นๆเลยนะคะโซเดียมจะเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ที่หนึ่งในตารางธาตุ โดยปกติแล้ว โลหะทั่วไปมักจะมีจุดเดือดสูงจุดหลอมเหลวสูง มีความหนาแน่นสูงแต่ธาตุในหมู่ที่หนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าโดยเฉพาะโซเดียมจะมีจุดหลอมเหลวต่ำค่ะก็คือประมาณ เก้าสิบแปด องศาเซลเซียสก็จะหลอมเหลวแล้วนะคะนอกจากนี้แล้ว ความแข็งเนี่ยก็ คงจะไม่ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะโซเดียมจะเป็นธาตุที่มีความอ่อนนุ่มเราสามารถที่จะใช้มีดตัดให้เป็นแผ่นบางๆได้นะคะส่วนความเป็นมันวาวก็ยังเป็นมันวาวอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ตัว ตัวต่อไปนะคะซึ่งเป็นธาตุทองแดง ธาตุทองแดงนี้ก็จะเป็นธาตุที่อยู่ในกลุ่ม transition นะคะ กลุ่มโลหะเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่าอยู่ในหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามและ transition ธาตุทองแดง ก็รู้จักกันทั่วไปนะคะใช้ทำ สายไฟฟ้าใช่ไหมคะ ใช้ทำลวดสายไฟที่เราใช้งานอยู่ตามบ้าน นะคะ ทองแดงนี่ก็ มีสีออกทองแดงและก็มีความเหนียวสามารถรีดเป็นเส้นเล็กๆได้ดีนั่นเองส่วนปลอดถ้าเคยเห็นนะคะปลอดก็คือที่บรรจุในเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีสีมีประกายแวววาวนะคะบางครั้งเราก็ใช้ฉาบที่กระจกเพื่อที่จะเป็นกระจกส่องนั่นเอง ตัวปลอดเนี่ยหนึ่งหยดนี่จะมีน้ำหนักมากเลยนะคะถ้าไปดูข้อมูลปลอดจะมีน้ำหนักมากกว่า น้ำ นะคะประมาณถึง หลายเท่านะคะอย่างเช่นความหนาแน่นก็จะตกประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่น้ำนี่ก็ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะเพราะนั้นจะเห็นเลยว่า ถึงแม้จะเป็นของเหลวนะจะมีน้ำหนักมากกว่าน้ำมากๆเลยนะคะในในปริมาตรเดียวกัน ลองดูอะโลหะนะคะอะโลหะก็จะเป็นธาตุที่มีคุณสมบัติตรงกันข้ามกับโลหะทุกประการเลยค่ะ เช่น อ่อน เปราะ เปราะก็คือตีเป็นแผ่นหรือยืดไม่ได้พอทุบก็แตกนะคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำนะตัวอย่างเช่นว่า กำมะถันเนี่ยค่ะ กำมะถันเนี่ยถ้าเราเอามาอุ่นให้ร้อน ไม่ถึงห้านาทีอะค่ะหลอมเหลวเป็นของเหลวหมดเลยนะคะ ส่วนคาร์บอนเนี่ยถ้าเราเอามาทุบคาร์บอนก็คือพวกถ่านเนี่ยนะถ้าเราทุบ จะแตกทันทีเลยไม่สามารถที่จะตีให้เป็นแผ่นแบนๆได้นะคะ การนำไฟฟ้าและการนำความร้อนก็ไม่ดีนะคะการนำไฟฟ้าไม่ดี นะแต่อันนี้จะมีข้อยกเว้นสำหรับ ธาตุคาร์บอนเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยจะมีรูปแบบอยู่ สามรูปแบบนะคะก็คือในลักษณะที่เป็นกราไฟต์ก็จะนำไฟฟ้าได้บ้างนั่นเองนะคะส่วนอะโลหะที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือปกติแล้วอะโลหะ มักจะมีสถานะ ครบทั้งสามสถานะก็คือเป็นของแข็งนะอยู่ในรูปของแข็งก็มีอยู่ในรูปของเหลวก็มีและอยู่ในสถานะก๊าซก็มี ส่วนใหญ่จะเป็นสถานะก๊าซนะคะเช่นออกซิเจนไนโตรเจนนะคะแต่ สำหรับธาตุโบรมีนค่ะโบรมีนจะมีคุณสมบัติเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะคะตัวโบรมีนตัวนี้ส่วนกำมะถันก็เป็นของแข็งนั่นเอง ธาตุที่เป็นธาตุโลหะอะโลหะจะเป็นธาตุในหมู่ที่สี่ ห้า หก เจ็ดและรวมถึงก๊าซเฉื่อยด้วยนั่นเอง คราวนี้มาดูกึ่งโลหะนะคะธาตุกึ่งโลหะชื่อก็บอกแล้วนะคะว่ามีคุณสมบัติที่ก้ำกึ่งระหว่างโลหะและอะโลหะ เช่นเช่นอะไรบ้างคะเช่นโลหะนำไฟฟ้าได้ดีนะคะแต่อะโลหะนั้นไม่นำไฟฟ้าเพราะฉะนั้น ธาตุกึ่งโลหะก็อาจจะนำไฟฟ้าได้ปานกลางนั่นเองนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธาตุกึ่งโลหะก็มักจะมีคุณสมบัติค่อนไปทางอะโลหะเป็นส่วนใหญ่นั่นก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะ ไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับกรดเช่นเดียวกับอะโลหะนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็มักจะ อยู่ใน รูปของ ของแข็ง นะของแข็ง แล้วก็ ธาตุเหล่านี้ อยู่ที่ใดในตารางธาตุเราก็เคยศึกษาไปแล้วนะคะ ธาตุเหล่านี้จะอยู่ในแนวเส้นบันได ในตารางธาตุ ขอดูตารางธาตุอีกสักครั้งนะคะให้นักเรียนดูตารางธาตุอีกสักครั้งนะคะ ธาตุกึ่งโลหะเนี่ย จะอยู่ในแนวเส้นบันไดลองดูนะคะตั้งแต่ธาตุในหมู่ที่สามหมู่ที่สามปกติแล้วจะเป็นโลหะค่ะยกเว้นธาตุโบรอน บี นี่นะคะ ธาตุโบรอน แนวเส้นบันไดแนวนี้นะคะ แนวเส้นบันไดนะคะ เราจะเห็นว่ามีธาตุโบรอน แล้วธาตุที่อยู่เหนือเส้นบันได กับใต้บันได เช่นซิลิคอนเจอร์มาเนียม อาร์เซนิก สติเบียมเทลลูเรียม นะคะโปโลเนียมและแอสทาทีน ตัวนี้ ก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลยืนยันเท่าไหร่นะคะว่าจะมีคุณสมบัติเป็นกึ่งโลหะ หรือไม่นะคะ ลองดูแผนภาพต่อไปนี้นะคะ แผนภาพต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นว่า ธาตุที่อยู่ในหมู่หนึ่งหมู่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะมี ความเป็นโลหะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตารางธาตุ แล้ว ความเป็นโลหะก็จะ ค่อยๆลดลง ก่อนที่จะเป็นอะโลหะ ก็จะมีคุณสมบัติก้ำกึ่งระหว่างโลหะและอะโลหะ นั่นคือตามแนวเส้นบันไดนะคะ ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มอะโลหะนั่นเอง คราวนี้